กานพลู สมุนไพรระงับกลิ่นปาก จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดย สำนักคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า เมื่อกินอาหารเข้าสู่ช่องปาก มักจะมีเศษอาหารติดอยู่ตามซอกฟัน หรือตามส่วนต่างๆในช่องปาก เมื่อมีการหมักหมม จะทำให้เกิดแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปาก นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆ ที่ทำให้เกิดกลิ่นปาก ได้แก่ หนึ่ง ฟันผุ เหงือกอักเสบ สอง ปากแห้ง หรือมีน้ำลายปริมาณน้อยกว่าปกติ สาม สูบบุหรี่ สี่ การกินอาหารที่มีกลิ่นแรง เช่น กระเทียม หัวหอม สะตอ เป็นต้นค่ะ ห้า โรคต่างๆ เช่น ไซนัสอักเสบ ทอนซิลอักเสบ เป็นต้นค่ะ กานพลู เป็นสมุนไพรที่ถูกนิยมนำมาผสมลงใน ยาสีฟันสูตรสมุนไพรต่างๆ เนื่องจากมีสรรพคุณทางยา คือ สามารถบรรเทาอาการปวดฟันได้ นอกจากนี้ยังช่วยระงับกลิ่นปากได้อีกด้วย ดังนั้นหากมีกลิ่นปาก สมุนไพรกานพลูก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับใครหลายๆคนค่ะ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ถ้าหากมีกลิ่นปาก สิ่งที่ควรทำมากที่สุด คือ ควรไปพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจดูสาเหตุที่แท้จริงในการเกิดกลิ่นปากนะคะ การดูแลสุขภาพช่องปากให้สะอาด เช่น หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อป้องกันอาการปากแห้ง สอง แปรงฟันให้สะอาด สาม หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นแรง เป็นต้นค่ะ สรุปได้ว่า กานพลู สมุนไพรระงับกลิ่นปาก จริงหรือไม่ ตอบคือ จริง บอกต่อได้ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลข่าวสาร สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ อย ดอท คอม สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ